ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับได้ชื่นชมเจ้าหน้าที่ประจำด่านคัดกรองชุมชนบ้านบางทองครับที่มีความอดทนอดกลั้นแม้ว่าจะถูกหญิงสาวตะโกนใส่ต่อว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่ทำใบอนุญาตผ่านทางให้ครับ
ทำเดี๋ยวนี้เลยทำมา ไม่ใช่ว่าพุ่งต้องสู้ประชาชนนี่คลิปเจออัดได้เลยนะระวังยูทูบครับ บอกไอ้ เจอเลยนะไม่งั้นพ่อปอน
สืบเนื่องจากเหตุการณ์คลิปนี้นะครับที่มีหญิงสาวคนหนึ่งไปต่อว่าเจ้าหน้าที่ด่านตรวจชุมชนบ้านบางทองนะครับที่อ่าวลึกกระบี่เมื่อ สิบสาม เมษายนแล้วเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กว้างขวางนะครับก็มีการสอบถามไปยังผู้ใหญ่บ้านครับให้ข้อมูลว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำด่านไม่สามารถให้ผ่านทางได้เพราะว่าไม่มีหนังสืออนุญาตจากฝ่ายปกครองนะครับแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็มีปฏิกิริยาที่แบบไม่ค่อยสุภาพเนี่ยนะฮะทำให้รู้สึกเสียกำลังใจเพราะว่าต้องทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดนะครับทางผู้ว่ากระบี่เองก็ชื่นชมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่บอกว่าทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ฝากให้ประชาชนเข้าใจว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็เพื่อความปลอดภัยครับ
ก็ต้องขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยคือป้องกันให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดกระบี่และคนที่อยู่ในจังหวัดกระบี่เนี่ยมีความปลอดภัยจากเชื้อโควิด การที่ทำให้ปลอดภัยได้ต้องขอความร่วมมือนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ อย่าออกไปไหนเลยนะครับ แล้วก็อย่าพยายามคิดในเรื่องของความจำเป็นนะครับ เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยถ้าเลยสามสิบสถานการณ์ทุกคนร่วมมือกันเนี่ยเราก็จะชนะ
ส่วนอีกกรณีที่คล้ายกันที่พิษณุโลกนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับเป็นหนุ่มนักธุรกิจก็มาตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่บริเวณด่านตรวจคัดกรองขาเข้าเมืองพิษณุโลกฮะเดี๋ยวไปฟังกันครับ
มาครึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ย เข้าใจก็ผมถึงบอกว่าบริหารไม่เป็นนี่ไง ผมชี้จุดแล้วบริหารไม่เป็น เอาเจ้าหน้าที่มานั่งถลอนทำไมเยอะแยะเนี่ย แทนที่คุณจะไปนู่นอะรถมันติดเยอะๆนะ เอากระดาษไปตัดชิ้นนี่แยกสีเลย แยกสีแล้วเอาเทปใสแปะไว้ที่หน้ากระจก เวลามาคัดกรองตรงกลางนั่นเลื่อนออกเลย
มาด้วยอารมณ์ขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีการแนะนำเจ้าหน้าที่ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็บอกว่าแบบนี้บริหารจัดการไม่เป็นเหตุเป็นเพราะว่าคือรถติดมากจริงๆรถติดยาวเหยียดก่อนถึงหน้าด่านนะครับล่าสุดวันนี้ครับในอำเภอเมืองพิษณุโลกก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจคัดกรองนี้แล้วนะครับแล้วก็ระบุบอกว่าเข้าใจเพราะอาจจะด้วยอากาศร้อนแล้วก็รถติดมากนะครับก็เลยทำให้คนเนี่ยอารมณ์ร้อนขึ้นมาได้นะฮะแต่ว่าก็ขอให้เห็นใจเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนป่วยติดโควิด
ปล่อยให้มาสี่ช่อง ไม่มาช่องเดียวอย่างนี้ มันเสียเวลาทำมาหากินรู้ไหม
สิบเก้า นี่แหละ ส่วนบรรยากาศเมืองพัทยาชลบุรีครับหลังจากมีการปรับปรุงมาตรการปิดเมืองสกัดโควิด สิบเก้า นะครับมีการกำหนดจุดคัดกรองขาเข้าเมืองเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ยห้าจุดเป็นแปดจุดนะครับก็มีบางส่วนวิจารณ์กันว่า แบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้การจราจรติดขัดมากกว่าเดิมนะฮะเมื่อบ่ายสองที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ทดลองเปิดใช้ทั้งแปดจุดนะครับเพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็ปัญหาต่างๆผู้บริหารเมืองพัทยาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานแล้วก็จะมีการไปประชุมปรับปรุงนะครับเพื่อที่จะเปิดใช้จุดคัดกรองแปดจุดอย่างเต็มรูปแบบอย่างจริงจังเนี่ยในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไปหลังจากก่อนหน้านี้ห้าจุดเนี่ยก็ทำรถติดยาวทั้งจังหวัดมาแล้วนะนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ